พ่อแม่และลูกชายวัยรุ่นได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งตับอ่อนพร้อมๆกันหมอเฉลยต้นเหตุจากเมนูโปรดที่กินกันทั้งครอบครัวหลายคนเข้าใจว่าอาหารนอกบ้านเต็มไปด้วยน้ำมันและผงชูรสแต่อาหารที่ปรุงเองจะปลอดภัยกว่าแต่หารู้ไม่ว่าหากวัตถุดิบผิดปกติไม่ว่าวิธีการปรุงอาหารจะดีต่อสุขภาพแค่ไหนก็ย่อมส่งผลเสียต่อสุขภาพเสมอเว็บไซต์ เค ศูนย์ หนึ่ง รายงานว่ามีครอบครัวหนึ่งอยู่ในประเทศจีนสมาชิกทั้งสามคนของบ้านต่างได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งตับอ่อนพร้อมๆกันและสาเหตุของโรคมะเร็งคือเมนูโปรดที่ทำเองที่บ้านตามรายงานของสื่อท้องถิ่นครอบครัวนี้อาศัยอยู่ในมณฑลซานตงพวกเขามักมีอาการปวดท้องน้อยโดยไม่ทราบสาเหตุทั้งก่อนและหลังมื้ออาหารในตอนแรกพวกเขาคิดว่าอาการปวดท้องไม่ได้ร้ายแรงอะไรและไม่ได้สนใจอะไรมากนัก จนกระทั่งน้ำหนักของลูกชายลดลงจาก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมเหลือ ห้าสิบสี่ กิโลกรัมนายหวังและภรรยาของเขาก็เริ่มตื่นตระหนกเมื่อนายหวังพาลูกชายไปไตรวจัดที่โรงพยาบาลเขาพบว่าลูกชายวัยรุ่นของเขาเป็นมะเร็งการสแกนคอมพิวเตอร์พบว่ามีก้อนเนื้อที่ในตับอ่อนของลูกชายอย่างเห็นได้ชัดนอกจากนี้ค่าเลือดของเขายังสูงกว่าปกติมากอีกด้วยหลังจากแพทย์ซักถามเพิ่มเติมก็ทราบว่าเขามีอาการปวดท้องและน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วในช่วงเดือนที่ผ่านมาแพทย์บอกว่าเป็นเพราะก้อนในตับอ่อนมีการเจริญเติบโตและมีอาการเจ็บปวดเมื่อได้ยินสิ่งนี้นายหวังก็รู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาและภรรยาก็มีอาการปวดท้องเป็นเวลานานเช่นกันแพทย์จึงให้ทั้งครอบครัวเข้ารับการตรวจและเป็นไปตามที่คาดสมาชิกทั้งสามคนในครอบครัวได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งตับอ่อน เมนูโปรดของคนในครอบครัวเป็นสาเหตุของมะเร็งเนื่องจากมะเร็งไม่ใช่โรคติดต่อจึงเป็นเรื่องลึกลับว่าทำไมสมาชิกในครอบครัวถึงสามคนจึงเป็นโรคนี้เพื่อหาสาเหตุของโรคแพทย์จึงถามนายหวังอย่างละเอียดหลังจากคัดกรองปัจจัยทางพันธุกรรมการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมและสาเหตุภายนอกในที่สุดแพทย์ก็พบต้นเหตุนั่นคือเกี๊ยวทำเองที่บ้านเนื่องจากคุณนายหวังรู้สึกว่าอาหารที่แผงขายข้างนอกมีราคาแพงและไม่ถูกสุขลักษณะและลูกชายของเธอยังเป็นวัยรุ่นเธอจึงทำอาหารเช้าด้วยตัวเองในตอนเช้านายหวังและครอบครัวของเขาชอบกินเกี๊ยว ดังนั้นเมนูเกี๊ยวจึงเป็นอาหารที่พวกเขากินบ่อยที่สุดความตั้งใจจะทำอาหารเช้าเองนั้นดีแต่นางหวังชอบซื้อเนื้อหมูราคาจากอินเทอร์เน็ตหรือไลฟ์สดเพราะรู้สึกว่าเนื้อที่ใกล้จะหมดอายุนั้นคุ้มค่ามาก เพราะราคาถูกกว่าเนื้อสัตว์ในตลาดหลายเท่า ดังนั้นเนื้อหมูที่ใช้ทำไส้เกี๊ยวจึงเป็นเนื้อหมูที่ถูกซื้อทางออนไลน์แต่เธอไม่รู้ว่าแหล่งที่มาของเนื้อสัตว์ราคาถูกเหล่านี้มีความซับซ้อนและมักมาจากโรงงานขนาดเล็กหรือเศษเนื้อการซื้อเนื้อประเภทนี้ไม่เพียงแต่ไม่เกิดประโยชน์เท่านั้นแต่ยังอาจมีอันตรายที่มองไม่เห็นอีกมากมายอีกด้วยเช่นเนื้อน้ำเหลืองอาจมีไวรัสและแบคทีเรียการรับประทานอาจเพิ่มภาระให้กับไตหรืออาจนำไปสู่การเจ็บป่วยได้เนื่องจากเด็กมีภูมิคุ้มกันต่ำปัญหาจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หากพวกเขากินเนื้อสัตว์ที่เป็นพิษประเภทนี้เป็นเวลานานและเพื่อให้รสชาติของเกี๊ยวทำเองเทียบได้กับแผงขายอาหารเช้าข้างนอกคุณนายหวังจึงใส่เครื่องปรุงหลายอย่างแม้ว่ารสชาติจะอร่อยจริงๆแต่ก็เพิ่มภาระให้กับไตและตับอ่อนอย่างมากหลังจากรู้ความจริงเกี่ยวกับโรคมะเร็งคุณนายหวังก็อดไม่ได้ที่จะร้องให้เสียงดังว่าฉันเองที่ฆ่าลูก